เอาเลยครับวันนี้ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Moto News นะครับผมวันนี้จะมีข่าวสารและสาระดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันได้เลยได้ข่าวว่า Sport Automatic อย่าง Yamaha Aerox ได้พัฒนามาใหม่ในยุคใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด จะออกแบบกันแบบไหนจะเป็นยังไงก็ผ่านมาพอสมควร Yamaha Aerox รถทรง sport automatic ที่ครองใจสายสปอร์ตอย่างแท้จริง เวลาก็ผ่านการพัฒนามาเรื่อยๆ หลังจากเปิดตัว All New Yamaha nmax หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ก่อนหน้านี้ที่ประเทศอินโดนีเซีย และกำลังจะเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้ บอกได้เลยว่าการเปิดตัวของตัวรถนั้นจะเลื่อนไปเรื่อยๆ ไม่มีกำหนด เพราะเหตุการณ์เชื้อโรคโควิด สิบเก้า ระบาดอยู่ทำให้การเปิดตัวนั้นเลื่อนออกไปเรื่อยๆ ไม่มีกำหนด ภาคหลังเราอาจจะพูดถึง Yamaha nmax หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สองพันยี่สิบ กันส่วนใหญ่ แต่เราเกือบลืมไปว่ายังมี automatic ที่เคยได้รับความนิยมมาก่อน เช่น Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถ้าหากว่าลองคิดกันแล้ว Aerox ไม่ได้รับการพัฒนามาพอสมควร ส่วนใหญ่ทางค่ายเองก็ได้มุ่งเน้นการพัฒนาอย่าง Max Series ไม่ว่าจะเป็น nmax หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี X-Max สามร้อย ซี ซี tmax ห้าร้อยหกสิบ ซี ซี ทั้งสามคันนี้ยอมรับได้เลยว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากใน สอง ปีให้หลัง เนื่องจากเป็นรถ automatic ที่ขับง่าย คล่องตัว นั่งสบาย U-box กว้าง สามารถเก็บของได้เยอะ ดีไซน์สวยเป็นเอกลักษณ์ของ Yamaha บอกเลยว่าทั้งสามคันนี้เน้นความสบายเป็นอย่างมาก ตั้งแต่เปิดตัว Aerox ครั้งแรกจนถึงปัจจุบันเดินทางมาราวๆสี่ ปี ก็พอสมควรที่จะเปลี่ยนโฉมใหม่ โดยมีการค้นพบรหัสสินค้าที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับ Aerox โฉมใหม่อย่างรหัส B ดอกจันดอกจัน P ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะเห็นแค่ตัว B และตัว P หัวท้ายเท่านั้น แต่มันก็เข้ากับชุดรหัสเดิมของ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อย่างรหัส บี หกห้า นั่นเอง ตรงนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าทางค่ายของ Yamaha เองก็เตรียมเดินหน้าลุยโปรเจกต์ใหม่ของรุ่นนี้ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้น่าสนใจเอามากๆทางค่าย Yamaha จะเสริมฟีเจอร์อะไรเด็ดๆ เข้าไปกับ All New Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กันบ้าง โดยหากเราอ้างอิงตามการอัปเกรดของ All New Yamaha nmax นั้นที่เด่นๆ ก็จะมีเรื่องของฟีเจอร์อย่าง Traction Control ตัวป้องกันการล้อหมุนฟรี ซึ่งนับเป็นครั้งแรกของรุ่น Automatic Classic หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี และระบบการเชื่อมต่อการแสดงผลให้กับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนอย่าง Y Connect ก็เชื่อว่ามันจะถูกติดตั้งใน All New Yamaha Aerox ด้วย และนอกเหนือจากนั้นในเรื่องของเครื่องยนต์ คาดว่าจะได้รับการปรับปรุงฝาลูกสูบแบบใหม่ และออกแบบห้องเครื่องให้กระทัดรัดมากขึ้น เพื่อให้แรงบิดและแรงม้าเพิ่มขึ้นไปอีกปริมาณหนึ่ง หรือเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้สุดจัดเอามากๆเลยแน่นอนว่าสิ่งที่ทุกคนรอคอยมากกว่านั้น คือรูปร่างหน้าตาของมันจะทำการออกแบบขึ้นมาใหม่ แบบเดิมก็ถือว่าทำการออกแบบได้มาเร้าใจอยู่นะครับผมในทรง sport automatic เลยก็ว่าได้ แต่โฉมใหม่นั้นบอกได้เลยว่าจะมีความโหดและความดุดันมากกว่าเดิม หรือมากน้อยเพียงไหน ก็ต้องติดตามในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด กันเลยก็ว่าได้ ส่วนวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม ส่วนวันหน้าผมจะหาข่าวสารและสาระดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม ส่วนวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผม ผมจะหาข่าวสารและสาระดีๆเจาะลึกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแน่นอน ส่วนวันนี้ผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับ